ก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับผม วันนี้ก็จะพามาดูตู้ สิบ นิ้วแม่เหล็กร้อยห้าหกร้อยหกสี่ อันนี้จะทำให้ฟังในบ้าน รายละเอียดตู้ก็จะประมาณนี้ครับ ก็มีน็อตจับ ภายในห้องปิด ก็จะประมาณนี้ วันนี้ก็ทำยังไม่เสร็จนะครับ พรุ่งนี้ก็มาตีพอร์ตอีก ทำฝาปิด ตู้ตัวนี้จะใช้เป็นลมหน้าดอกนะครับ ใช้เป็นลมหน้าดอก เน้นนุ่ม ฟังสบาย ดุเดือดก็พอได้ครับ รวมๆตู้ก็จะประมาณนี้ ส่วนเรื่องราคาตู้ยังไม่ได้คิดไว้นะครับผมเดี๋ยวรอเสร็จ เดี๋ยวจะมาแจ้งกันอีกทีว่าราคาสักประมาณเท่าไหร่ดี อ่า เรามาดูคร่าวๆก่อน พรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จครับ แต่ยังไม่หุ้มหนังนะ เป็นตู้ดิบ เป็นตู้ดิบไปก่อน เก็บงานก็ ประมาณนี้ครับ ก็ฝีมือก็ยังไม่เทพเท่าไหร่นะครับพี่ <laughs> ไม่เทพเลยแหละ เนี่ยครับ ก็รอยรั่วก็จะไม่มีเลย พรุ่งนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างมากกว่านี้ครับ อันนี้จะเป็นด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีน็อตจับนะครับ ใช้ไม้สิบแปดมิล เพราะว่าโดยส่วนตัวคิดว่า สิบห้า มิลบางไปหน่อยครับ ก็เลยใช้ สิบแปด มิล อันนี้เป็นดอกที่ลองนะครับ เป็นดอกที่เราลองมาวัดดู การเจาะดอกก็ประมาณนี้ครับ เนียนๆไม่มีแหว่ง อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะพามาชมใหม่ครับผม วันนี้ก็มีแค่นี้ครับผม <laughs> สวัสดีครับผม